เจตนาที่แท้ก็คือจะทำยังไงทำจึงจะไหลรวมเข้าสู่ที่ใจของพวกเรา ที่มาทำบุญทำกุศลพวกเราพอรับได้หรือไม่ พวกเราพอที่จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้หรือไม่ พอที่จะปลูกฝัง ให้ต้นไม้ มันเป็นต้นที่ดีได้ไหม พืชนั่น เป็นต้นกล้าที่ดีไหม หรือจะให้มันเน่าในที่จะไม่เน่าในต่อไปต่อไปแล้วแต่ใจละ นี่เพียงพูดให้ฟัง นี่คิดว่าหลวงปู่ต้องการสิ่งนี้กับพวกลูกพวกหลานไหม หลวงปู่ไม่ได้บวชมาเพื่อเอาบังตะกอกบังตะกุลก็ไข่ เราบวชมาเพื่อทำเพื่อวินัยเพื่อใจที่บริสุทธิ์เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผล หลวงปู่บวชมาสิ่งเดียวเท่านั้นนะ แต่เมื่อไปไม่สามารถไปไหนได้ มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะช่วยพุทธศาสนาช่วยพ่อเราคือพุทธเจ้า มรดกตกทอดที่พ่อ ได้วางไว้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ นี่นะพอมีฤทธิ์เปิดโลกธาตุได้ก็สงสาร เสร็จโลกที่ตายก็ตายใหม่พวกเทบุตรเทวดาเราก็สงสาร แต่ว่าเจตนานั้นคือเจตนาช่วยพวกเขาอย่างเดียว ไม่มีเจตนาที่จะลามกจกเปรตมาเอาของคนนี้ของคนนั้น ไม่มี อย่างนั้นหลวงปู่ก็เหมือนพระองค์อื่นแล้วสิ หมอดูหมอเดาเป็น หมออะไรที่มัน ได้ลาภสักการะ กองคนนั้นเพื่อนทึกท่วมภูเขา แต่อย่าลืมว่าสิ่งนั้นไม่สามารถที่จะนำพาให้พวกลูกนั้น มีความสุขได้ สิ่งที่มีความสุขได้ก็คือธรรมครองใจ นั่นแหละความสุขที่เที่ยงที่ถาวรที่สุด ตัวนั้นธรรมครองใจ เรื่องวัตถุต่างๆเรื่องทรัพย์สินต่างๆก็เราก็มีใช้พอไปพอมาพอถูพอไถ แต่เวลาตายแล้วเราเอาไปไม่ได้ กองท่วมภูเขาก็ตามเราไม่สามารถเอาไปได้ทุกสิ่งอย่าง เอาไปได้แต่ใจที่ยึดกับบุญกับบาปไปนั่น ร่างนี้เขาก็เผาทิ้ง นี่เนี่ยลูกเนี่ยไอ้ตัวนั้นเนี่ย มีธรรมครองใจหรือไม่ ถ้าไม่มีธรรมครองใจนั่นตัวใครตัวมัน แล้วแต่ใครจะไปไหนเนี่ยลูกเนี่ยนรกก็เป็นสัจธรรมคือของจริงสวรรค์ก็คือเป็นสัจธรรมคือของจริง บุญบาปก็เป็นสัจธรรมคือของจริงอยู่อย่างนั้นมันจริงอยู่อย่างนั้น รู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามยาพิษก็คือยาพิษเท่าเก่ามัน อย่าไปคิดว่าเอ้าก็ผมไม่รู้ผมทำแล้วเพราะความไม่รู้นะผู้ไม่รู้คือผู้ไม่ผิดใช่ไหมอ้าวก็กินยาพิษเข้าไปแล้วผิดไหมล่ะ มันก็ตายเท่าเก่ามันนั่นแหละนั่น พระพุทธเจ้าที่ยังไม่อุบัติขึ้นมาพวกเราก็กินยาพิษกันทั่วไตรภพ พระองค์ที่อุบัติขึ้นมานี่ก็เพื่อทำลายยาพิษ แต่ว่านี่คือยาพิษนี่บอกนี่ยาพิษนี่นี่ยาดียาบำรุงนี่ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นก็เพื่อสิ่งนี้นะ ให้พวกเรากินยาพิษมาตลอดกินยาพิษมาตลอด ถ้าไม่มีพุทธเจ้าพวกเราก็กินยาพิษตลอดไปกินยาพิษตลอดไปนี่เรื่องของเรื่องมันและเราจะกินยาพิษอยู่หรือนั่น พุทธเจ้าเป็นหมอผู้รักษาโรคแก่โรคเจ็บโรคตาย เอายาดีไหมพวกเราพวกเราจะกินไหมนั่น ถ้าพวกเรากินพวกเราก็ได้ดีลูกโรคแก่โรคเจ็บโรคตายก็ไม่มีนั่น แต่ถ้าพวกเราไม่กินอ้าว มีแต่กินยาพิษโรคแก่โรคเจ็บโรคตายมันก็ครอบงำพวกเราเท่าเขามัน แต่ถ้ากินยา ดีที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอามาให้พวกเรากิน ทานศีลภาวนานี่เอาที่ลูกนั่นกินเข้าไปสิยัดเข้าไปที่ลูกนั่น นั่นความแก่ความเจ็บความตายมันก็ไม่มี นั่นเป็นผู้ชนะที่ว่ายานี้เป็นยาพิเศษ สามารถชนะความแก่ความเจ็บความตายได้ ทุกวันนี้ เราทำตามหลักคำสอนของศาสนาหรือไม่ เรากินยาที่พระเจ้าทรงให้ไหม หลวงปู่มองไปหลวงปู่ว่าพวกเราไม่ได้กินยาเลย กินแต่ยาเปรตยาผี ยาที่ทำต่อกันมาหลายภพหลายชาติหลายอสงไขยหลายมหากัป มันกินต่อกันมาอย่างนั้นตีกินต่อกันมาอย่างนั้นตั้งแต่การสร้างโลกใหม่ๆนู่นตั้งแต่โลกเกิดใหม่ๆนั่นน่ะใครได้เป็นผู้กินยาพิษก่อนอ้าวก็พวกพรหมกลุ่มนั้นแหละกินยาพิษก่อนนั่น มันกินง่วนดินนั่นแหละยาพิษนั่น มันกินกันมาต่อกันมาต่อกันมาก็มีโรคขึ้นละอ้าวโรคหญิงโรคชายขึ้นละอ้าวทีนี้ก็โรคเกิดละ ก็โรคแก่ละอ้าวโรคเจ็บโรคตายแล้วนั่นเห็นไหมนั่น มันกินยาพิษมาตั้งแต่นู่น พอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น มาชี้แนะแนวทางให้สัตว์โลกว่านี่คือยาพิษนี่คือยาดีถ้าใครเชื่อพระพุทธเจ้าผู้นั้นก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีก เราจะเชื่อไหมถ้าเราเชื่อเราก็ได้ดีนะลูกนะ ถ้าเราไม่เชื่อเอ้าก็แก่ก็เจ็บก็ตายเท่าเก่า ถ้าใครเชื่อพระพุทธเจ้าก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีกตลอดอนันตกาล แค่นี้ดูนะขออนุโมทนาด้วยนะสาธุ